สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านเลยนะคะ มาแล้วชาวราศีเมษเป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีเมษ ทุกท่านเลยนะคะ เดือนธันวาคมละ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ The Lovers ราศีเมษตัวเลือกกำลังจะเข้ามาหาคุณ ตัวเลือกของความรัก อารมณ์ความรู้สึกความโรแมนติกของความรัก ความรักกำลังจะเข้ามาหาคุณ Angel Number 666 สัญชาตญาณของ Soul Contract สัญชาตญาณของ Twin Flames Divine Universe กำลังนำพาความรักมาให้ คุณกำลังได้ อยู่บนความสัมพันธ์ที่เป็นความรักอันศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เหมือนใครบางคนที่คุณรอกำลังจะมาหาคุณ การหวนกลับมาของใครบางคนของชาวราศีเมษด้วย แล้วก็เหมือนชาวราศีเมษ เหมือน คือช่วงนี้เป็นช่วงของคุณย้ายดวงดาวนะเข้าสู่ราศีเมถุนนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเพราะว่า เมถุนเกิดขึ้น The Lovers นะคะ ชาวราศีเมษ Ego Illusions Dependency ปลดปล่อยพลังงานสิ่งที่คุณกลัวแล้วก็กังวล คุณเป็นราศีเมษที่มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว มีความท้าทายในตัวเอง และเชื่อว่าความเชื่อมั่นมั่นใจของคุณกำลังนำพาให้คุณได้ตัดสินใจ ให้คุณได้ออกไปสู่กับอะไรที่คุณ ติดกับสิ่งนั้น คุณกำลังเผชิญกับความสำเร็จ คุณกำลังเผชิญกับชีวิตใหม่ กับความท้าทายใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น The Emperor นี่คือคุณ The Emperor นี่คือราศีเมษนี่คือคุณ สัญชาตญาณของความเป็นผู้นำ สัญชาตญาณของการปกป้อง การเป็นผู้ให้ เป็นผู้สร้าง control คุณกำลังใช้เวลากับตัวเอง ใช้เวลากับการ ได้เข้าใจพลังงานในตัวเอง ได้เข้าใจกับความเป็นตัวตนของคุณ เพื่อสร้างความสำเร็จ สร้างการเติบโต เพื่อเป็นการเติบโตในทิศทางของความเป็นผู้นำ คุณถือโลกนี้อยู่นะคะ คุณเกิดมาเพื่อสร้างเพื่อปกป้องเพื่อความเป็นผู้นำหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณคือความสำเร็จ และชัยชนะ มากๆ คุณกำลังตื่นเต้นกับสิ่งนั้นที่คุณกำลังเจอ คุณอาจจะมีความกังวล แต่คุณไม่กลัว คุณไม่กลัวที่จะไปข้างหน้า คุณกำลังเผชิญกับแสงสว่างสิ่งใหม่ๆของชีวิตด้วยความเชื่อและก็ความหวังของคุณ ชาวราศีเมษ นี่คือ เซอร์ไพรส์มากๆ และนี่คือคุณ เพราะคุณมีความมั่นใจ คุณมั่นใจในตัวเอง คุณมั่นใจมาก ความมั่นใจนั้นจะทำให้คุณยิ่งโดดเด่นนะคะ ยิ่งเติบโตในทาง ความสำเร็จในชีวิตที่คุณต้องการนะคะ อย่างที่บอกว่ามีตัวเลือกเข้ามา แล้วก็มีโอกาสมากมายเข้ามาหาคุณ คุณใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้ไอเดียที่คุณจะทำสิ่งนั้นให้เกิดเป็นแนวทางของความสำเร็จแนวทางของชีวิตใหม่ของคุณได้ สวยงามมากๆ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้ ชาวราศีเมษ สิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ ในช่วงนี้นะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษ เจ็ดถ้วย อย่างที่บอกว่าคุณมีตัวเลือก คุณจะมีโอกาสเข้ามา มีตัวเลือกเข้ามา และสิ่งที่คุณกำลังรอ คุณกำลังตัดสินใจ คุณกำลังรอคอยการตัดสินใจ คุณกำลังใช้ การวิเคราะห์ ใช้สัญชาตญาณของคุณในการนำทางคุณในการเลือกในการที่จะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ให้กับความสุขของคุณ ให้กับความสำเร็จหน้าที่การงานทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบในด้านอื่น คุณกำลังทำสิ่งนั้น 3ถ้วย และจะเกิดข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือความสุขทั้งนั้นเลย พลังงานแห่งน้ำ สัญชาตญาณของคุณและความมั่นใจของคุณจะนำพาให้คุณได้พบเจอความสุข ความอบอุ่น ของชีวิต ความรัก ความอบอุ่นของครอบครัว ความอบอุ่นของคำว่าเพื่อน มิตรภาพนะคะ จะมีมิตรภาพใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณ จะมีความสุขใหม่ๆเกิดขึ้น จะมีการเดินทางเกิดขึ้นกับคุณ จะมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นกับคุณ ชาวราศีเมษ คุณทำได้ เพราะว่าราชินีไม้เท้าคือ คุณถือไม้เท้ากายสิทธิ์อยู่ข้างกาย เหมือนคุณทำได้ และ The Emperor Show Up ขนาดนี้ คุณทำได้ในสิ่งที่คุณรอ มันเหมือนกับความมหัศจรรย์ สิ่งที่เป็นความอัศจรรย์ใจกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณราชินีถ้วย คุณจะได้รับข่าวดี เพราะคุณรอคอยข่าวดี คุณออกจากอะไรที่คุณไม่ต้องการ คุณสะสางกับอะไรที่คุณไม่ต้องการ คุณกำลังพยายามนะคะ ออกไปจากอะไรที่เป็นสิ่งเดิมๆเก่าๆของคุณเพื่อเติบโตไปสู่สิ่งใหม่ ในชีวิตใหม่ที่ดีกว่า คุณกำลัง control อารมณ์ของคุณนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากสิ่งที่คุณ เหมือนกับว่าคุณมีบทเรียนหลายสิ่งหลายอย่างมากมายในชีวิตที่ผ่านมานะคะ แล้วก็บทเรียนนั้นแล้วก็ความแข็งแกร่งของคุณนั้นจะนำพาให้คุณได้ก้าวเข้าสู่ การเริ่มต้นใหม่ของชีวิต ก้าวเข้าสู่ความแข็งแกร่งที่มากกว่าเดิม ก้าวเข้าสู่ การขยับขยายแล้วก็การเติบโตในชีวิตที่มากกว่าเดิมนะคะ เหมือนคุณกำลังถูกปลดปล่อยสู่อิสรภาพแห่งความสุขในการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต สองไม้เท้า เห็นไหมคะ คุณกำลังมองไปอย่างข้างหน้าด้วยความตื่นเต้นแล้วก็ด้วยความ ลุ้นกับสิ่งที่กำลังเป็น อีกไม่นานนี้คุณกำลังได้เดินทาง อีกไม่นานนี้คุณกำลังได้โยกย้ายสู่อนาคตที่ดีกว่า อีกไม่นานคุณจะได้รับข่าวดีในการเปลี่ยนแปลง แผนของคุณกำลังจะเกิดขึ้น จะมีการเดินทางหรือว่าความสำเร็จที่คุณรอคอย สิ่งนั้นคุณทำได้จริง สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ ปล่อยวางกับอะไรที่คุณไม่ต้องการ กับความรู้สึกเศร้าเสียใจอะไรบางสิ่ง และมองไปยังข้างหน้า เพราะชาวราศีเมษคุณมีความเชื่อคุณมีแรงศรัทธาและพลังใจของคุณมากๆ ที่คุณจะได้ทำสิ่งนั้น10ถ้วย คุณมองไปยังข้างหน้า ถึงแม้คุณรู้ว่าอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องตัด ถึงแม้คุณรู้ว่าอะไรบางอย่างที่ยังไม่ถึงเวลาที่จะจัดการ คุณรู้ว่าคุณจะจัดการยังไง และคุณรู้ว่าคุณจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จและมีความอุดมสมบูรณ์มีความสุขของชีวิต การตัดสินใจกำลังจะมาหาคุณ ชัยชนะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความจริงกำลังเกิดขึ้น ความชัดเจนกำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้รับรู้ความจริง คุณกำลังได้รับความชัดเจน คำตอบที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ราชาดาบ คุณตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวและแน่วแน่มากๆแล้ว และเชื่อว่านี่คือสัญญาณของคุณ คุณรู้ว่า สิ่งที่คุณมีภายในของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อมั่น พรสวรรค์ ความสามารถ ความเป็นผู้นำ ทัศนคติ การคาดการณ์เหตุและผล แล้วก็ปรัชญาที่คุณมี มันเป็นสิ่งที่หายากมากๆ ที่คุณกำลังได้วัดความท้าทาย แล้วก็ความสำเร็จ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทิศทางของอิสรภาพของชีวิต จะมีการเดินทางครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณ จะมีการเชิญชวน การติดต่อ การโยกย้าย สู่สิ่งใหม่ๆ ความสุขครั้งใหญ่ ความสุขใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้เดินทางต่างประเทศ คุณจะได้เดินทาง ท่องเที่ยวรอบโลก คุณจะได้สู่อิสรภาพ หรือคุณจะได้เปลี่ยนแปลงในทิศทางงาน จ็อบ สิ่งใหม่ๆของชีวิตให้ก้าวเข้าสู่ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ด้วยเป้าหมายของคุณ ด้วยแพลนของคุณ เพราะคุณรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีกว่าสำหรับคุณ คุณรู้ว่าอะไรคู่ควรกับคุณ คุณกำลังได้เจอคนรัก นะ ได้เจอความรักครั้งใหม่ ได้แต่งงานสร้างครอบครัว ได้ทำในสิ่งที่เป็นความฝันของคุณจริงๆ อาจจะได้เดินทางต่างประเทศครั้งแรก อาจจะ โอ้โห The Sun สวยงามมากๆ ชาวราศีเมษ คุณจะได้ทำอะไรเกี่ยวกับต่างชาติ หรือว่า เกี่ยวกับการลงทุนหรือธุรกิจหรืออะไรที่เป็นแนวทางของความว้าว ความแบบที่เกี่ยวพันกับต่างชาติจะดีมากๆนะคะ เช่นคุณอาจ จะมีงานประจำแล้วคุณอาจจะแบบ สอนภาษาเพิ่มหรือว่าแบบเรียนด้านภาษาเพิ่มแบบนี้ หรือว่าอาจจะเป็นงานที่ เกี่ยวพันกับ เป็นไกด์อย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับต่างชาติอะไรแบบเนี้ย มันจะทำให้แบบ คุณดีมากๆเลยอ่ะ มันอาจจะเป็นแนวทางของคุณในคุณอยากที่จะทำสิ่งใหม่ๆนะคะ เพราะว่ามันเกิดในเรื่องราวของ The World แล้วก็ The Sun ต่างชาติได้รับข่าวดีจากต่างชาติ หรือว่าคนทางไกลแดนไกล หรือว่าได้ทำงานก็คือเติบโตในทิศทางของแบบ ต่างชาติแบบนั้นนะคะ ต่างชาติทางไกลอะไรแบบนี้ค่ะ มันมีการลงทุนการเติบโตหรือทิศทางใหม่ๆของชีวิตของคุณจะทำให้คุณเจริญรุ่งเรือง คือมี connection มีการต่อยอดไปสู่ทิศทางที่คุณรอ เพราะว่าชาวราศีเมษคุณเก่งแล้วคุณมีความสามารถอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนคุณจะขยับขยายและเติบโตในทิศทางนั้นนะคะ อาจจะแบบว่า ได้ทำธุรกิจในต่างแดนหรือว่าได้เดินทางไกลแล้วมีได้เดินทางต่างประเทศแล้วรู้สึกว่ามี อยากจะทำ vlog หรืออะไรแบบนี้นะคะ สมมตินะคะ มันเป็นอะไรที่เป็นความว้าวแบบนั้น The Sun แล้วก็ The World นะคะ จงวางแผนดีๆนะคะ การวางแผนด้วยหัวใจ การวางแผนด้วยความรู้สึกของคุณ การวางแผนชีวิตที่กำลังจะขยับต่อไปสู่เลเวลใหม่ของคุณชาวราศีเมษ และเชื่อว่าความรักของคุณกำลังจะมานะคะ ความรักการ commitment งานแต่ง wedding นะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ The Lovers เกิดขึ้น 2 ครั้งนะคะ เหมือนกับว่าใครบางคนกำลังจะหวนกลับมาหาคุณด้วย อย่างที่บอกไปตอนแรก ใครบางคนจะเข้ามาสารภาพรัก มั่นหมายกับคุณหรือว่าขยับสถานะความสัมพันธ์กับคุณอีกไม่นานเกินรอนะคะ เหมือนกับว่าคุณจะได้เชื้อเชิญหรือว่า ได้ขยับสถานะกับเขาคนนี้ อาจจะเป็นช่วงต้นปีปลายต้นปีหรือว่าช่วง วันอะไรนะคะทุกคนวันวาเลนไทน์อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ Success ชาวราศีเมษสวยงามมากๆ การสื่อสารกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ใบแรกก็คือ Success เลยการสื่อสารอยู่ที่คุณตัดสินใจ คุณจะ ประสบความสำเร็จทั้งความรักชีวิตใหม่ การเดินทางใหม่ๆไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ connection ใหม่ๆนะคะ การเติบโตขยับขยายธุรกิจในด้านใหม่ๆ ด้านอื่นๆ ที่เป็นสิ่งใหม่ๆเข้ามาท้าทายคุณ และเชื่อว่าความรักกำลังจะเข้ามาท้าทายคุณเหมือนกัน สวยงามมากๆ วันนี้สวัสดีค่ะ